หายค่ะพวกหน้าผีอ่ะปกตินะเกม Mugen ที่เราเล่นเราจะสู้ 1-1 ใช่ไหมรอบนี้เราจะมาเป็น 2-2 ค่ะทีมละ2คนอ๋อมันแน่นอน อ่ะเดี๋ยวรอบแรกนะคะเลือกตัวก่อนว่าจะเล่นอะไรฉันชอบเซเลอร์มาฉันขอเล่นเซเลอร์มาค่ะทีมฉันที่อยู่ด้วยกันขอเป็นเซเลอร์เมอร์คิวรีละกัน อ่ะศัตรูค่ะวู้ จะแซทเทิร์นเลยเหรอ อู้แซทเทิร์นกับแซทเทิร์น double แซทเทิร์นชิบหายแล้วกู ตายหาแล้วอุ้ยตายแล้วอีมาครับ อย่าทำเอาอย่าแล้วตายแล้วตาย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 แล้วตายแล้วตาย double แซทเทิร์นเลยเหรอไม่อีเมอร์คิวรีทำอะไรสักอย่างสิ โอ้ยตายตายแล้วโอ้ยกูตัวตายโอ้ย ใช่โอ้ยพลังไฟโอ้ย พลังธนูเพลิงสังหารตายแล้วตายแล้วอย่าทำเมอร์คิวรี่อย่าทำหมูตายหาตายหาเอาอีห่ามันหิวอีนั่นมันหิวอีนั่นมันหิวเมอร์คิวรี่มึงตื่นมาแล้วอ้าวตายหาตายเลยมึง โอ้ยฉันเจอ double นะ double แซทเทิร์นนะครบไว้ตายแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ยไม่สู้แล้ว double แซทเทิร์นไม่เอาโกงไป รอบต่อมาค่ะอีฉันขอเล่นเป็นจูปิเตอร์แล้วกันขอทีมฉันมีเซเลอร์วีนุสอยู่ในทีมแล้วกันเอาวีนุสเวอร์ชันไหนดี เอาเวอร์ชันนี้ก็ได้อะ วีนุสมันอยู่ในทีม อู้จะพลูจะพลู เอ้าวีนุสเหมือนกันเลยว่ะอุ้ยนำเป็นเซเลอร์วี หน่อยแน่ หน่อยแน่อุ้ยเออวีนัสเหรอเอ้ย เออวีนัสเอ้ยย้อยพลังสายฟ้า ดาวพฤหัสนี่แน่วุ้โดนเซเลอร์วีค่ะหน่อยแน่ไอ้ ไอ้ เดี๋ยวเข้ามานะนี่เนี่ยสายฟ้าเออ ไอ้ ไว้มันหยุดเวลาหยุดเวลาทำไมคะ เอ้าอ่ะหยุดเวลาเว้ยมันหยุดเวลาไอ้อีหอยมันหยุดเวลานานมากแกมันหยุดเวลา หยุดเวลานี่ฉันจะแนะนำให้นะคะถ้าหยุดเวลาต่อต้องใช้ไม้เขกกีนะคะอุ้ยถอยแรงแรงแรงไหมแล้วยังไม่แรงพอที่จะฆ่าฉันได้นี่เวลาหมดแล้วนะไอ้เวลาของเธอหมดแล้วไอ้ ตาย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 ค่ะ พลังโอ๊ย พลังอุ้ยตายหามานาไม่พออีวีนัทไม่ใช่แล้วโอ้
どんなもんだい。
วีนัททีมเรารถ พลังสายฟ้า ดาวพฤหัสเออนี่ไงภูโตรับเลยค่ะ โยนไฟฟ้าไป อย่าเข้ามานะ ลูกข่างไฟฟ้าวีนัสนะ
怖い。
เดี๋ยวจะตบเซเลวีก่อนนะคะจะดูขวานนะคะเอ้ยเซเลวีทำไมไอ้ ลูกเตะโจปิเตอร์นี่เนี่ย วีนัสทีมเราอย่าติดบั๊กอุ้ย ว่ามันปลาออกมาเอ้ย เซเลวีจัดการเอ้ยวีนัสสิ นี่อาจจะมาตัวซ้ำกันนะคะ อ่ะเปลี่ยนตัวบ้างรอบนี้ฉันขอเล่นเป็น ยูเรนุสแล้วกัน แล้วทีมฉันก็ต้องมากับนบจูนจะได้เป็นคู่กัน อีปอบ เจออีแซทเทิร์นอีกแล้ว
よろしく。
อ๋อมันมากับควีนเบลิวค่ะ ไอ้ นี่แน่โอ้ดีมากค่ะโอ้นบโจรสู้เขานบโจรสู้เขา พลังถล่มปฐพีพิฆาตนี่แน่ นบโจรเฮ้ย อย่าทำนบโจรอย่าทำนบโจรอย่าทำนบโจร นี่แน่ ไอ้ โอ้แรงมากนบโจรนบโจรไอ้ ไอ้ เสร็จแล้วนบโจรตายอ่ะ วิ่ โอ้ยพลังถล่มปฐพีพิฆาตหน่อยไปกินค่ะอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอีนี่แรงมาก อีแซทเทิร์นฉันจะไม่ให้หล่อนยืนดีหรอกสไลด์หนอนค่ะสไลด์หนอนอีน้ำโจรไปพลังใส่แบบนี้น้ำโจร ดีมากน้ำโจรต่อไปตาฉัน พลังถล่มปฐพีพิฆาต สไลด์หนอนมานี่เลย น้ำโจรทำดีมากค่ะ นี่ค่ะพลังคู่รักช่วยกัน มันเอาอีกแล้วพลังถล่มปฐพีพิฆาต ไอ้ หย่อยปล่อยไซเลนวอลใส่ฉันเหรอ ว้ายพลังถล่มไอ้ยังไม่ได้ถล่มเลย ว้ายตายฮะนกจูนตายแล้วนกจูนตายแล้ว ไอ้อย่าดิ ไอ้เอ้าไอ้นกเจ้า เซเลนกจูนจะตายไปแล้วสู้ไม่ได้เลยนกจูน เสียใจมาขอรอบต่อไปฉันเล่นเป็นเซเลอร์พลูโตค่ะ มากับเซเลอร์ซัตเทิลละกันคู่กันนะทีมฉันต่อไปอู้เจอนกโจรค่ะ อู้นกโจรมากับเมอร์คิวรีอู้พลังน้ำว่า ทีมแห่งน้ำเหรอคะแป๊บหนึ่งแปลงร่างก่อน ตัวสูงมากอีหอยสมมติเปรตนะมึง ว้าย อู้แรงมากพลังเสียงมรุตโย ไอ้ อุ้ย เอาลมตดไปกินหยอดซัตเทิลกูจะตายแล้วซัตเทิลทำดีมากซัตเทิล พลังลมคลื่นเสียงมรุตโย ดีไอ้นี่เนี่ยเอาลมตดไปกินค่ะ ไอ้นี่เดี๋ยวโอ๊ยกัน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 เดี๋ยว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 เมอร์คิวรีกับแซเทิร์นคิดแล้วค่ะล่าสุด เอานี่ไอ้ ไม่ฟังลิ้นจี่นะหรอไม่ฟังลิ้นจี่นะหรอ อ้าวไอ้ ว่าจะชนะอยู่แล้วอ่ะ อีพวกนี้ ว้ายมันปล่อยน้ำมาใส่แซเทิร์นไม่กับพลังเลยเหรอฮะ อีพวกนี้ แซเทิร์นจัดการอีแซเทิร์นทำไมพออยู่ทีม ทำดีมากแซเทิร์นไอ้อีนี่ก็ลิ้นจี่หน้าหอจังเลยไอ้ ไม้แข่งกี้ไม้แข่งกี้ ทำดีมากค่ะแซเทิร์นนี่ยาลีอาจจะปล่อยพลังกระจกหกด้านใส่ฉันไอ้ อีแซเทิร์นก็ใช้มานาหมดแล้วฉันปล่อยพลังไม่ได้เลยอีแซเทิร์นใช้มานาไปหมดแล้วจะอยู่นี่ค่ะยาย อารมณ์ตดไปกินแซเทิร์นจัดการมัน อู้เกือบขีด เกือบขีด นี่มาเข้าห้องดำค่ะ The Face เขาได้ตัวเดงเหรอไอ้มันปล่อยลิ้นจี่นะหรอมันปล่อยลิ้นจี่นะหรอ ไอ้อารมณ์ไปกินไอ้นี่เนี่ยพลังลมตด ว้ายเมอร์คิวรี่คิดแล้วค่ะแซเทิร์น เลยทีนี้จะปล่อยกระจกหกด้านใส่ฉันเหรอ อ้าวแซเทิร์นทำดีมากค่ะไอ้ เดี๋ยวแม่แทงให้ค่ะแม่เป็นแทงค่ะ ลมเน็บโจรลมเน็บโจร ไอ้ กัน
時に私の味方したようで。
รถมากค่ะแซเทิร์น นัวมากอีหอยปลานัวเวอร์ ต่อไปค่ะ Sailor Moon ค่ะมากับใครดี Sailor Moon ต้องมากับ มิจิมูนเซเลอร์มิจิมูน มาค่ะแม่ลูก
木に変わ
อุ๊ย เรามาเจอกับวีนุสกับจูปิเตอร์นะคะ อุ๊ยทำอะไรอะ
女の子を怒らせると怖いわよ。
ว้ายมันโดนกูว่าโอ้ทำดีมากค่ะลูกสาว ลูกกูรถลูกกูรถปล่อยม้ามา อ่ะนี่หนูเดี๋ยวจะเป็นองค์หญิงแห่งอนาคตนะคะหนูต้องสู้ให้มันเยอะๆนะลูก อีหอยหนูอย่าใช้มานาหมดสิแม่ปล่อยพลังไม่ได้โว้ย อ้าว อุ๊ย
余裕余裕。
มิจิมูนลดมากแม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ให้แม่ได้ปล่อยพลังหน่อยลูกเมื่อกี้ลูกใช้มานาไปหมดเลยแม่ไม่ได้ปล่อยพลังเลย พลังมูล ฮาเลชา เอามันลุกเอามันลุกเอามันลุก แม่ยืนอยู่ห่างๆอย่าห่วงห่วงเออดีมากลูกโอ้ลูกกูรถลูกกูรถเออลูกกูเตะไม่หยุดเลยค่ะอ่ะยืนดูสวยๆยืนดูสวยๆเออไม่ต้องทำอะไรค่ะลูกเลิศมากค่ะ <laughs> มิจิมูนเลิศมากไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้มากับลูกรอบนี้มากับผัวหน่อยละกันอ่ะทักซิโด มาคู่ฉันหน่อย อุ้ยเจอควีนเบริลค่ะ อุ้ยมากับยูเรนุสค่ะ อ่ะผัวปกป้องเมียด้วย ผัวรับพลังให้ทีเออผัวดีมากผัวเมียกลัวผัวจัดการเออผัวกำลังไล่พลังค่ะเออเว้ยผัวมันจะมาตีเมียเว้ยผัวอีสีน้ำเงินมันมาตีเมียผัวแทงให้หน่อยผัวขาไอ้ถอยพวกนี้ผัวจัดการผัวอย่านี่อย่าทำผัวกูอย่าทำผัวกูนะปล่อยพลังใส่ช่วยผัวก่อนสวยๆผัวจัดการที่ทำไมกูมีผัวสองคนวะ มีผัวพ่อมีคนหนึ่งเอ๊ะ ผัวขาผัวจัดการผัว เออผัวทำดีมากค่ะผัวจัดการเมียจะยืนอยู่สวยๆเมียจะไม่ทำอะไรค่ะรอบนี้เออทำดีมากค่ะอ่ะยืนว้ายว้ายมันหันมาตีเมียแล้วผัวขามันหันมาตีเมียแล้ว ผัวช่วยด้วย เออผัวรถ ว้ายเออตุยไปหนึ่งแล้วค่ะเหลือเบริวจัดการครับผัวมาเดี๋ยวเมียขอได้พลังก่อนนะครับผัว เมียขอสังหารมันเอง พลัง มูนฮาเลชา อุ้ยมันกับพลังว่ะผัวขามันกับพลังเมียโอ้ เป็น Sailor Moon ที่ไม่ทำหอยเลยค่ะรอบแรกก็ให้ลูกจัดการรอบสองก็ให้ผัวจัดการ <laughs> โอเคคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ